แมนยูทำแสบตัวเดียวเลยนะผมเมื่อวานนั้นได้ยิ้มหวานอยู่แล้วเข้ามา 2 ยกไป 1 แล้วผมแล้วก็ไปโดนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็แพ้นิวคาสเซิลไปถึง3-0นะแล้ววันนี้เรามาจัดให้ 2 คู่คัดเน้นๆนะครับผมก็เป็นในเรื่องของบอลดัชคัพนะผมนะก็เป็นคัมบูเปิดบ้านต้อนรับการเยือนทางมาดริดนั่นเองนะครับคัมบูนะผมต้องบอกว่าในเรื่องมาตรฐานโดยรวมณปัจจุบันนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แค่เพิ่งปลดล็อกชนะนัดล่าสุดมากับการกับทางมาดริดนะที่ฟอร์มโดยรวมถามว่าแย่ไหมก็แย่เหมือนกันเท่ากับว่าเป็น 2 ทีมที่ฟอร์มแย่ทั้งคู่มาเจอกันนะครับแต่ถ้าให้มองในเรื่องสถิติคู่นี้แล้ว ที่เจอกันมาก็ยังไม่มีผลแพ้ชนะครับผมแล้ววันนี้แฮนดิแคปของคัมบูก็เปิดมาเวอร์วังอลังการอย่างมากนะผมต้องจบให้ได้ถึง 2 ประตูนั้นถึงจะได้ยิ้ม 1 ประตูไม่เพียงพอผมมองว่าทีมอย่างคัมบูเขาก็ยังอยากกลับไปที่โฟกัสในลีกมากกว่าเต็มที่ก็ชนะแค่ลูกเดียวครับให้ลองที่ทางมาดริดได้เลยนะครับแล้วไปดูอีกหนึ่งคู่ที่ผมจัดให้นะผมเป็นสปอร์ติ้งลิสบอนนะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนทางฟาเลนเซ่เป็นบอลทางโปรตุเกสครับนั่นเองนะครับลิสบอนนัดล่าสุดก็ชนะทางบาวิต้ามาได้ถึง2-0นะอย่างบอลถ้วยโปรตุเกสครับนะผมเขาก็ชนะทีมอย่างมอสคาวิดี้มาได้ด้วยสกอร์3-1เลยถือว่าฟอร์มดูร้อนแรงอย่างมาก กับการกับทีมเยือนอย่างทางฟาเลนเซ่ที่ฟอร์มโดยรวมถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพิ่งมาชนะนัดล่าสุดชนะริโออาร์ไปได้4-3นะครับแต่ถ้ามองในเรื่องโดยรวมแล้วก็ต้องพูดตามตรงว่าลิสบอนในบ้านดูโดดเด่นกว่าเยอะอีกอย่างคือเล่นในบ้านด้วย ถึงจะ rotation ก็เถอะนะครับผมมองว่าคุณภาพของทางลิสบอนดูดีกว่าและอีกอย่างคือมันเป็นเกมในบ้านไงยังไงลิสบอนก็ต้องเอาอยู่แล้วนะครับผมนัดนี้ให้มองไปที่ทางสปอร์ติ้งลิสบอนได้อีกหนึ่งคู่นะครับวันนี้ก็คัดไปเน้นทั้งหมด 2 คู่นะครับผมใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วย แล้วก็อย่าลืมใครที่อยากจะมาเป็นครอบครัวด้วยกันทางเข้าหน้าช่องนะครับ